ครับผมสวัสดีครับผมอเนกพงษ์ พัฒน์โรจนสกุลครับกรรมการผู้จัดการบริษัทรัตนาฟู้ดโปรดักต์ครับผม เริ่มต้นธุรกิจเนี่ยจะไปซื้อไก่วันละ5ตัว10ตัวบ้างชำแหละขายที่ตลาดตอนเย็นทีนี้ก็ค่อยขยับขึ้นมาครับเป็นวันละ10ตัว20ตัว30ตัว100ตัว1,000ตัวอันนั้นปัจจุบันนะครับตอนนี้แคปผลิตเรา 20,000 ตัวต่อวันประมาณ 80% เราจะผลิต OEM แล้วส่วนที่เหลือเราจะผลิตและจำหน่ายเองนะครับ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสเข้าร่วมเนี่ยจะเป็น connection จากเพื่อนแนะนำเข้ามาครั้งแรกจะเป็นโครงการเกี่ยวกับจับประสิทธิภาพเครื่องจักรซึ่งทางกรมเนี่ยก็จะส่งผู้เชี่ยวชาญเป็นอาจารย์เนาะกับเจ้าหน้าที่ออกมาเป็นผู้ช่วยให้เราดำเนินกิจการเจริญเติบโตต่อไปได้นะฮะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เข้าร่วมหลายๆโครงการไม่ว่าจะเป็นพวกลีนพวกโครงการลดต้นทุน IoT รวมถึงด้านการบัญชีและการเงินแล้วก็จะมีในส่วนของโครงการเกี่ยวกับทรัพยากรมนุษย์รวมถึงเขาเรียกโครงการคพอ.อันนั้นเราจะได้ในส่วนของ connection การวางแผนคือมันบูรณาการในนั้น มันตอบโจทย์ช่วยให้เราแหละพัฒนาธุรกิจของเราต่อไปได้อีก ผมมีเป้าหมายนะครับที่จะต่อยอดธุรกิจตรงนี้ตั้งธงไว้ว่าเราจะดำเนินการธุรกิจเนี่ยให้เจริญเติบโตและยั่งยืนตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำครับผม